Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับโฮสต์เล่าข่าวกันนะครับเอนโซ มาเลสกานายใหญ่ของเชลซีแนะนำเจดอน ซานโชตัวรุกของทีม หากต้องการลงเล่นต่อเนื่องต้องรักษาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจให้ดี แข้งชาวอังกฤษทำแอสซิสต์ให้กับมิไคโล มูดิตทำประตูที่ สอง ในเกมที่ทีมบุกชนะไฮเดนไฮม์สองประตูต่อศูนย์ในเกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ช่วยให้ทีมคว้า สี่ เกมติดนำจ่าฝูงของตารางช่วงที่ผ่านมาซานโชไม่ได้ลงสนามมากนักบางเกมถึงขนาดไม่มีชื่อด้วยซ้ำ ซึ่งนายใหญ่ชาวอิตาเลียน ชี้ว่าซานโชจะต้องรักษาร่างกาย รวมถึงสภาพจิตใจและร่างกายให้พร้อม หากต้องการลงสนามต่อเนื่อง ผมได้บอกเขาไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเจดอนมีความสำคัญกับเราอย่างมาก มาเลสกากล่าว เขาต้องฟิตมีความพร้อมทั้งร่างกายและสภาพจิตใจ และเขาจะช่วยเราได้อย่างมาก และน่าเสียดายที่เราไม่ได้ใช้งานเขาในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมา แต่เขาแสดงให้เห็นในค่ำคืนนี้ว่าเขามีความสำคัญกับเราแค่ไหน เราต้องการคุณภาพแบบนั้นในพื้นที่สุดท้าย เมื่อเจอคู่แข่งที่ลงไปบล็อกต่ำเขาจะช่วยเราได้อย่างมาก โอเคครับ ยังไงโฮสต์ขอฝากข่าวสารนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมกดใจและกดติดตามผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน